สวัสดีค่ะ นู๋แนนจากร้าน Smile ไอ ที Service นะคะ วันนี้นะคะก็มีงานหน้าร้านจะมารีวิวก่อนทำให้ดูกันหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะคะซีรีส์สองค่ะ Magsafe สอง ไม่ใช่ซีรีส์สอง Magsafe สอง นี่ หัวจะเป็นแบบนี้นะคะ คือลูกค้ามาในอาการที่สายขาดมาแบบนี้เลยนี่ แต่ว่าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ยังเสียบชาร์จติดอยู่นะคะ มาในอาการสายขาดแบบนี้ เดี๋ยวนะคะ เราจะทำการแกะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการแกะออกมาทีละส่วนแล้ว เป็นพวกอะไร แกะโดยการใช้ครีมตัวนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ทำการค่อยๆถอด ค่อยๆแกะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำการใส่สายใหม่เข้าไป ซึ่งเป็นสายนี้ค่ะ สายสำหรับ Magsafe ทู โดยตรงเลย โอเค ก็จะเป็นใหม่ทั้งเส้นเลยนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ยกเส้นเลย ลูกค้าคนไหนนะคะ มี Magsafe หนึ่ง หรือ Magsafe สอง ที่สายขาดหนูแทะแมวแทะนะคะ ยังไงลองมาให้ทางร้าน Smile ไอ ที เราลองเปลี่ยนดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวจะมาสรุปแล้วก็ให้ดูกันอีกทีหนึ่งว่าหลังเปลี่ยนแล้วมันจะใช้งานได้เป็นปกติหรือเปล่านะคะ
Twenty minutes later.
โอเคค่ะลูกค้า ขณะนี้นะคะก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วกับการเปลี่ยนสายอะแดปเตอร์ Magsafe สอง นะคะ ก็นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนสายก็ได้สายใหม่เลยนะคะ อันนี้คือสภาพหัวอะแดปเตอร์ Magsafe สอง เดี๋ยวเราจะลองมาเสียบให้คุณผู้ชมดูกันเลยนะคะ หลังจากการเปลี่ยนสายแล้วเราก็จะมีการ test นะคะอ่านี่นะคะ เสียบแล้วนะคะ จะเป็นไฟสีเขียวแล้วตัดส้ม อันนี้คือสถานะว่าชาร์จแบตเข้านะคะ ก็เรียบร้อยค่ะกับการเปลี่ยนสายอะแดปเตอร์ Magsafe สอง ของร้าน Smile ไอ ที Service นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ก็นำเข้ามาให้ทางเราตรวจเช็คก่อนได้เลยว่าเป็นที่สาย หรือว่าเป็นที่ตัวอะแดปเตอร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่า แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างทุกสาขาของ Smile ไอ ที Service ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ท้ายสุดของปี
Toxic skies, you pollute me with your lies.
สองพันยี่สิบ นะคะ ยังไงก็ สวัสดีปี ใหม่ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not fine, still trapped in my mind. Can't breathe in toxic skies, pollute me with your lies.